บทที่ 7228 7229 ขณะที่ผู้ชมยังคงชมไฮไลท์การซ้อมของ ตะวันนาและกู่ชิวอี้บนจอภาพขนาดใหญ่ทั้งตรงกลางและทั้งสองข้างของเวที ทางด้านเย่เฉินได้มายืนที่ด้านล่างของลิฟต์เวทีพร้อมกับกู่ชิวอี้แล้ว คราวนี้เขาจะขึ้นเวทีร่วมแสดงพร้อมกับกู่ชิวอี้ เย่เฉินสวมชุดเกราะนักรบแบบเต็มตัว มีหน้ากากครอบบนศีรษะและถือดาบในมือขวาส่วนกู่ชิวอี้ที่สวมกระโปรงยาวสไตล์ก่อนราชวงศ์ฉิน ยืนอยู่ข้างๆเย่เฉินโดยเธอจับมือของเย่เฉินและประสานนิ้วของพวกเขาไว้ด้วยกัน จากนั้นเพลงเปิดตัวแบบจีนดั้งเดิมก็ดังขึ้นจากลำโพงบนเวที และทีมงานก็พูดกับทั้งสองคนทันทีว่า เตรียมตัวให้พร้อมการนับถอยหลังสู่การขึ้นเวทีเริ่มต้นขึ้นแล้ว 3 2 1 ทันทีที่พูดจบลิฟต์ก็ยกพวกเขาขึ้นไปอย่างรวดเร็วและส่งคนทั้งสองไปยังบนเวทีโดยตรงทันที ขณะนี้สไตล์ของเวทีมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก พื้นหลังดูเหมือนได้มาถึงสวรรค์ที่เชิงเขาจงหนานซาน สายลมพัดผ่านหุบเขาเต็มไปด้วยดอกไม้ป่าหลากสีสันและรวมทั้งผีเสื้อ กู่ชิวอี้ผู้ที่ไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวกับคนดังในวงการบันเทิงคนไหนเลย ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับจับมือชายสวมชุดเกราะทำให้แฟนๆชาวจีนหลายคนที่คุ้นเคยกับเธอต่างก็ประหลาดใจ ไม่เพียงแต่กู่ชิวอี้ที่ไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวในชีวิตของเธอเท่านั้น แต่เธอยังไม่เคยมีการติดต่อใกล้ชิดกับสมาชิกเพศตรงข้ามคนใดมาก่อนเลยด้วย แต่แฟนๆไม่คาดคิดว่าวันนี้ฉันจะได้ใส่ชุดโบราณและเดินจับมือชายคนหนึ่งขึ้นเวทีโดยที่ฉันไม่สามารถมองเห็นหน้าได้ เย่เฉินก็รู้สึกช่วยไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เขาก็ไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อน มีผู้คนนับหมื่นมารวมตัวกันอยู่ตรงหน้าเขา และสำหรับคนอย่างเขาที่เพิ่งขึ้นเวทีเป็นครั้งแรก เขาอดรู้สึกประหม่าไม่ได้จริงๆ เดิมทีทุกคนคิดว่ากูชิวอี้จะร้องเพลงนี้ร่วมกับชายคนนี้ แต่อย่างไม่คาดคิดหลังจากที่ทั้งสองจับมือกันขึ้นมาที่บนเวที ชายสวมหน้ากากก็ถือดาบยาวและแสดงดาบอย่างสง่างามบนเวที ทุกคนจึงตระหนักได้ว่าชายในชุดเกราะคือผู้คู่เต้นรำในบทเพลง แต่ทำไมกูชิวอี้ถึงต้องขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับนักเต้นสำรองคนนี้ด้วยล่ะ หรือมันเป็นเพียงเพื่อเอฟเฟกต์บนเวทีของเพลงนี้ใช่ไหม นี่มันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เกินไปไหมหรือเปล่า สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างไรก็ตามตอนนี้ความสนใจของทุกคนถูกดึงดูดไปที่นักเต้นสวมหน้ากากบนเวทีในไม่ช้า เพราะการเคลื่อนไหวของเขานุ่มนวลและสง่างาม ซึ่งน่าประทับใจมากจากนั้นดนตรีและรูปแบบของภาพก็เปลี่ยนไป มีผู้นำเผด็จการครองอำนาจและประชาชนมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ยากในฉาก จากนั้นเย่เฉินเก็บดาบของเขาและเตรียมที่จะกล่าวคำอำลากับกูชิวยี่ ในขณะที่ร้องเพลง กูชิวอี้ก็เข้ามากอดเขาจากด้านหลัง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจที่เขาจะจากไป ในเวลานี้ นักเต้นทั้งหมดที่เล่นเป็นกองทหารฝ่ายศัตรูก็เข้ามาบนเวทีและได้ต่อสู้กับเย่เฉิน จอภาพขนาดใหญ่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของเย่เฉินดูยิ่งใหญ่ขึ้น ทำให้ผู้คนนับหมื่นที่ดูอยู่บนจอรู้สึกตื่นเต้นราวกับว่าพวกเขากำลังชมภาพยนตร์แอคชั่นที่ไม่มี NG และถ่ายทอดแบบเทคเดียวผ่านขณะที่เย่เฉินยังคงต่อสู้ด้วยดาบของเขา ผู้ชมหลายคนรู้สึกได้ถึงเลือดเนื้อที่เดือดพล่าน เมื่อเย่เฉินสังหารทรราชและกลับมาพร้อมกับดาบ หญิงงามอีกคนในชุดโบราณก็ได้ขึ้นมาบนเวทีทันที และเธอเป็นหญิงงามผมสีบลอนด์จอภาพขนาดใหญ่เปลี่ยนภาพทันทีและทุกคนก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าสาวผมบลอนด์ที่ได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ แท้จริงแล้วคือตะวันนาสวีท ไม่มีใครคาดคิดว่าตะวันนาจะร้องเพลงร่วมกับกูชิวยี่ และที่ไม่คาดคิดยิ่งกว่าก็คือตะวันนายังเปลี่ยนเป็นชุดจีนโบราณซึ่งดูสวยงามน่ามองอีกด้วย และเมื่อตะวันนาเปิดปากทุกคนก็ยิ่งตะลึงมากขึ้นเพราะเธอร้องเป็นภาษาจีนสำเนียงมาตรฐาน และการร้องเพลงของเธอก็ร้องได้ไพเราะและไพเราะ ซึ่งแตกต่างไปจากภาพลักษณ์ที่ดูดุดันของเธอโดยปกติ มันน่าแปลกใจมากแต่แฟนๆก็สดชื่น เย่เฉินกลับมาที่ศูนย์กลางจากด้านหลังเวทีแล้ว และตะวันนาก็แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้พบเขา เธอจึงโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเขาและกอดเขาไว้แน่น มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นในที่เกิดเหตุของแฟนๆ จากนั้น ก็เหมือนกับที่กูชิวอี้ได้ทำเมื่อเธอปรากฏตัวบนเวทีครั้งแรก เธอก็ได้ประสานนิ้วของเธอกับเย่เฉิน และจับมือกันไว้แน่น เมื่อทั้งสองเดินจับมือกันมาข้างหน้าเวที กล้องก็ฉายใบหน้าของตะวันนาขึ้นบนจอขนาดใหญ่ จริงๆ แล้วเธอกำลังหน้าแดงโดยเธอยกชายกระโปรงขึ้น และเธอก็ดูประหม่าเหมือนกับเจ้าสาวที่มาในชุดแต่งงาน ในอดีต ตะวันนาเป็นคนที่เปิดเผยมากบนเวที และแม้กระทั่งสไตล์การแต่งตัวของเธอก็เซ็กซี่มาก แต่ใครจะไปคาดคิดว่าตอนนี้ตะวันนาจะดูเหมือนคนละคนกันเลย เธอกลายเป็นเหมือนเด็กสาวที่บอบบางและขี้อาย เธอจับมือเย่เฉินและร้องเพลงส่วนของเธอ เมื่อเหลือเพียงประโยคสุดท้าย กูชิวอี้ก็เดินเข้ามาและร้องท่อนอื่นๆ ที่เหลือพร้อมกับเธอ โดยได้ร้องประสานเสียงไปกับเธอเดิมทีเมื่อร้องประโยคสุดท้าย เพลงก็จะจบลงโดยสมบูรณ์และกูชิวอี้ก็จะกล่าวคำอำลาต่อผู้ชมและจบการแสดงเป็นแขกรับเชิญของเธอ แต่ทันใดนั้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเมื่อตะวันนาร้องจบประโยคสุดท้าย เธอก็ได้ยืนเขย่งเท้าบนเวทียกศีรษะขึ้นและจูบริมฝีปากที่มีหน้ากากปิดอยู่ของเย่เฉินทันที แม้ว่าหน้ากากของเย่เฉินจะแข็ง แต่หลังจากที่เขาสวมมันบนใบหน้าเพียงไม่กี่นาที มันก็เริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยตะวันนายืนเขย่งเท้าและจูบเย่เฉินอย่างเร่าร้อน โดยมีเพียงหน้ากากบางๆกั้นระหว่างพวกเขาซึ่งทำให้เย่เฉินไม่ทันตั้งตัว ผู้ชมแทบทุกคนต่างกรี๊ดกันสนั่น แม้ว่าตะวันนาจะมีบุคลิกที่เซ็กซี่บนเวทีแต่เธอก็ไม่เคยมีพฤติกรรมที่ใกล้ชิดกับนักเต้นของเธอบนเวทีขนาดนี้มาก่อน นี่เป็นจูบที่กระตือรือร้นมาก และถึงแม้จะใส่หน้ากากก็ยังเป็นแค่หน้ากากบางๆ ความรู้สึกคลุมเครือนี้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งสถานที่ ทำให้ทุกคนตกตะลึงมากกูชิวอี้เองก็ตกตะลึงมากเพราะเธอยืนดูอยู่ข้างๆ แต่เธอก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เธอมองเห็นความรู้สึกที่ซ่อนเร้นและด้อยค่าของตะวันนาที่มีต่อเย่เฉินมานานแล้ว ดังนั้นตะวันนาจึงจะปล่อยโอกาสที่เธอจะแสดงความรู้สึกภายในของเธอออกไปได้อย่างไร ในเวลานั้น เสียงปรบมือจากผู้ชมก็ดังสนั่นทุกคนคิดว่าเหตุผลที่ตะวันนาจูบนักเต้นอย่างไม่เห็นแก่ตัวนั้นเป็นเพราะว่าเธอกำลังดื่มด่ำกับอารมณ์ของบทเพลงอย่างเต็มที่ ท้ายที่สุดแล้ว เพลงนี้สะท้อนให้เห็นถึงการกลับมาพบกันอีกครั้งของนักฆ่ากับคนรักของเขาหลังจากผ่านความยากลำบากและการทดสอบชีวิตและความตายที่ไม่เคยเล่ามาก่อน ณ ขณะนี้มันควรจะน่าตื่นเต้นและยินดีอย่างมาก ดังนั้นจึงเข้าใจได้ว่าทำไม ตะวันนาถึงทุ่มเทมากขนาดนี้แต่ไม่นานทุกคนก็รู้สึกแปลกๆอีกครั้ง ถ้าจะว่ากันก็คือตะวันนาเป็นคนเริ่มจูบเพราะว่าเธออยู่ในอารมณ์ของเพลง และจมดิ่งอยู่กับมันแต่ก่อนที่เพลงจะหยุดตะวันนาก็ยังคงอยู่ในสภาพนั้นอยู่ และเธอยังกอดนักเต้นที่แต่งกายเป็นนักฆ่าโดยไม่รู้ตัวอีกด้วย กล้องได้จับภาพใบหน้าของตะวันนาอย่างต่อเนื่อง และฉายภาพระยะใกล้ความละเอียดสูงขึ้นบนจอใหญ่แบบเรียลไทม์ ผู้ชมนับหมื่นคนเห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้ำตาของตะวันนากำลังไหลรินออกมาจากหางตาของเธออย่างเงียบๆ ดูเหมือนเธอจะกลัวว่าชายตรงหน้าจะทิ้งเธอไปอีกครั้ง เธอจึงกอดเขาแน่นจูบเขาและน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาไม่หยุด ผู้ชมต่างตกตะลึง ทีมงานของตะวันนาเองก็ตกตะลึงเช่นกัน พวกเธอมีความคิดเพียงสิ่งเดียวในใจ พวกเธอจะส่งข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปได้อย่างไร และพวกเธอควรกำหนดจังหวะอย่างไรเพื่อดึงสไตล์กลับเพื่อไม่ให้เกิดความสงสัย ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าได้รับความรักแต่กลับแสดงไม่ได้มันชัดเจนจนเกินไปใช่ไหม พี่สาวตะวันถ้าเธออยากจูบเขาจริงๆ เธอจูบคนคนนี้จริงๆ หลังจากที่เขาถอดหน้ากากออกจากหลังเวทีไม่ได้เหรอ คุณทำสิ่งนี้ต่อหน้าคนนับหมื่นคน ภายในไม่กี่นาทีฟุตเทจนี้อาจกลายเป็นไวรัลบนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นไปทั่วโลก คุณได้จอองค์การค้นหาคำยอดนิยมทั่วทั้งโลกไปแล้ว คุณรู้สึกดีแต่พวกฉันควรทำอย่างไร อย่าลืมว่าคุณยังมีแฟนอยู่เขายังเล่นเกมการแข่งขันอยู่ในอเมริกาอยู่ ใครกันที่จะสามารถมาช่วยฉันได้